สวัสดีครับผมทุกคนนะครับผม ซี พี ยู นะครับวันนี้ผมจะมาอ่าสอนวิธีการ ไม่ไม่ได้สอนวิธีการผมจะมาแจกโปร Phantom Forces นะครับของ Dark hub ผมนะซึ่งเอ่อซึ่งตอนนี้ Dark hub เนี่ยเพิ่มระบบใหม่นะครับก็คือการแบบเอ่อมีระบบคีย์ขึ้นมานะครับซึ่งสคริปต์เนี่ยก็อยู่ที่สคริปต์ฟรีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นี่ครับผมสคริปต์ ก็ attack นะเอ่อ ไอ คิว นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ อ่ามี ซี เอ็ม ดี ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอ่อตอนนี้ก็คือผมยังไม่ได้ copy อะไรแต่มันจะเซต copy ให้เองนะครับผมก็วางไปใน Google เลยเนาะแล้วก็จะกลายเป็น Dark hub อันนี้นะครับผมนะเข้ามาเซตยังไงต่อนะครับก็เข้าไปเป็นอันนี้นะครับผมนะแล้วก็ ทำการ อ่านะครับมันถามว่าเราเป็นบอทหรือเปล่าเราบอกว่าไม่ใช่นะครับ จากนั้นก็ทำการข้ามไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ชิบชิบ นะครับบอทบายพาสอ่าจะใช้บอทบายพาสก็ได้แล้วแต่นะครับ อ่านะครับ นี่ครับผม เอาคีย์เนาะ แล้วก็ connect to website ต่อไปนะครับ แล้วก็ทำการ กดเหมือนเดิมนะครับผมนะ นะครับถ้าไม่โหลดให้ก็กด re F เอฟ ห้า รอบหนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่กดให้อีกก็ เออนับเกือบเกือบไปละ นะครับ อ่ะ กดแบบนี้เรื่อยๆอ่ะ กดแบบนี้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้คีย์มาเนาะ ง่ายๆนะผมนะอ่าง่ายๆง่ายๆนะครับ เนี่ยสองสอง checkpoint นี้ก็ออกไปอ่าคีย์จะประมาณนี้เนาะ ครับก็แค่สอง checkpoint นะครับผมนะได้คีย์มาแล้วนะครับ ซึ่งคีย์ต่อหนึ่งคีย์เนี่ยมีระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยคือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ enter นะครับผม loading Dark hub ในสามวินาทีนะครับแล้วก็ไอแท็บเนี่ยถ้าปิดนะครับ ห้ามปิดนะครับห้ามปิดเด็ดขาดนะครับก็ปิดย่อไปเฉยๆแหละ นะครับซึ่ง ก็ support เกมนี้นะครับก็โหลดมาเลยนะ กดโหลดนะครับ อ้าวมาแล้วนะผมนะ สำหรับ Phantom Forces นะครับ ก็ตอนนี้มีคนเล่นไหมเอ่ย ตอนนี้มีคนเล่นนะครับผมนะ ก็ซึ่งอันนี้เป็น เป็น ไอ ดี เนี่ยครับผม เพราะว่า ไอ ดี หลักผมเนี่ย แต่ก่อนเนี่ย คือเมื่อประมาณ ประมาณ ประมาณเกือบหนึ่งปีก่อน อาจจะหนึ่งปีก่อนเลยก็ได้นะครับ ผมใช้ดา ผมไม่ ผมไม่ใช้ Dark hub คือผมใช้โปรกลางๆใน YouTube นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้เป็น xZPUHigh นะครับ ผมเป็นคนที่ยังไม่ได้ทำช่องนี้เลยนะครับผมนะ ซึ่งผมก็ใช้โปรกลางๆใน YouTube นะ แล้วผมก็โดนแบนนะครับ อืม ฉลาดมากนะครับ ก็ อ่า ผมจะใช้ก็คือการเป็น Aimbot นะครับ Aimbot คือตรงนี้นะครับ การโหมดนี่อย่าปรับนะครับ โดนแบนได้นะครับ ผมแนะนำให้เอาเป็นอันนี้แล้วก็ Esp เฉยๆนะครับ นี่แค่นี้ก็น่าจะโหดแล้วนะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาลองต่อนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังก์ชันเลยเนาะ ปืนผมชอบใช้ปืนนี้ ผมชอบใช้ปืนอันนี้มากกว่านะครับ แต่ก็ไม่มีปืนอะไรเออเพิ่งเล่นนะครับ อ่า ลงกับเพื่อนไปเลย เห็นไหม เห็นไหม เมื่อกี้ผมยิงกำแพงนะครับ แตก ครับ เราจะเห็นนะครับว่าเขาอยู่ตรงนั้นนะครับ ทำการวิ่งไป เพื่อดักหน้าเขา เดี๋ยว อ่า เห็น แตก แตก เหมือนไม่ เหมือนไม่ได้ aimbot เลยนะครับ แต่ aimbot นั่นแหละ แตก บางทีเราจะหลอนๆไปเองนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย เอามาเลย เก็บปืนนะครับ ขอใช้ปืนดีๆหน่อย ไอสัตว์มีคนข้างหน้าผม ผมจะปรับ Esp นะครับ ไม่ปรับก่อนแล้วกัน ขอเล่นแม่งก่อน เล่นแม่งจริง โหล โหล อย่างนี้ดิเฮ้ย โหล โอ้ย เออมีโหมดนึงครับ ก็คือ headshot only ก็คือกดเข้าไปนะ headshot only ก็คือจะโดนแค่หัวนะครับ เห็นไหม แดงเถือกเลย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยแดงเถือกเลยเนี่ย แตกแดงเถือกนะครับแดงเถือก โอ้ อี เอส พี ผมขอปรับหน่อยนะครับก็คือ เอาอันนี้ออกนะครับ จะเห็นแบบนี้นะครับเราจะไม่มึนหัวนะครับ แล้วแต่คนจะถนัดใช้เนาะ แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับเพราะผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบ เร็วขึ้นจะไวมากๆครับแล้วก็ของจะได้เยอะมากเช่นกัน ไม่นะไม่โดนแบนนะครับแต่ถ้าโดนก็ ใช้โปรมีความเสี่ยงนะครับอ้างเหตุผลนี้ไปก่อน นะครับเลือกใช้โปรเองเนาะนะครับโปรมีความเสี่ยงตลอดนะครับ ก็เป็นเหมือนกับการเลือกใช้โปรนะครับ ให้เนียนๆนะครับถ้าถ้าถ้าอยากให้เนียนๆจริงนะ ไหมเนี่ย ถ้ากดรัวขนาดนี้นะผมว่า เออ aimbot เอออัน อันอัน anti-hack น่าจะรู้ตัวนะครับ นี่เหี้ยโคตรเหี้ยเหี้ย ไม่มี scope นะครับบอกเลยโหดมากโอ้ นะครับชึบชึบ โอ้ ทำไมโหนสเปาขับเพื่อนไม่ได้ มันคืออะไร มันคือปืนอะไร อ๋อมันคือปืน อะ มันไม่ได้เรียกว่าการแบนนะครับมันคือโหวต kick โหวต kick หมายถึงอะไรหมายถึง หมายถึงคนในเซิร์ฟเนี่ยร่วมกันโหวตเรานะครับเพื่อออกจากเซิร์ฟเวอร์ไปนะครับ เพราะว่าเขาเห็นพิรุธเราแล้วนะครับว่าเราเป็นโปรนะครับโปรร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็เลยทำการโหวตเราออกมานะครับซึ่งเซิร์ฟอื่นก็ไม่โดนแบนนะครับถ้าเข้าเซิร์ฟอื่นไปเนาะ ทางที่ดีนะครับอย่าอย่าแบบอย่าแบบผมเลยใช้แบบเนียนๆนะครับเนียนๆก็คือการแบบ ยิงแบบเนียนๆนะครับอย่าแบบยิงหัวแบบลากหัวคมๆแบบผมนะครับ ของผมนี่ก็คือแบบยิงเอายิงเอายิงเอานะครับขึ้นเป็นแถบเลยครับแถบผมนี่เป็นคลองคนเดียวเลยครับผมนะ ก็เลยบอกว่าอย่าจะดีกว่านะครับ อ่านะครับเข้ามาแล้วก็ทำการแอร์คิวไปเลยนะครับ แล้วคีย์เนี่ยมันจะจำเราไว้แล้วนะครับว่าคีย์เนี่ยคือยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือ คือก็คือปิดแท็บได้เลยนะครับ ไอไอแท็บเนี่ยเอาจริงปิดได้เลยนะ นะครับ ขอดูหน่อยสิ คนเล่นเยอะไหมเนี่ย ก็เยอะอยู่ นะครับ โอ้ไม่นะ ทีมแพ้ได้ไงเนี่ย ได้เวลา เอ็ก คิว เห็นไหมเนี่ย มันจะ save เราไว้แล้วนะครับ ไม่เอาขึ้นมาเลย นี่ เข้ามาแล้ว อ่า แล้วก็มันเป็น save ยู ไอ ด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะปิด Headshot Only นะครับ เพราะว่าคือที่เราไม่เนียนก็เพราะว่าเรามี Headshot Only เนี่ย นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมเล่นไปใช่ไหมอ่า นะครับ ปลดล็อกปลดล็อกเยอะมากเลยครับผมตอนนี้นะ เนี่ยผมปืนนี้นะ ซึ่งปืนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือปืนอะไรนะ แล้วเมื่อกี้ผมได้สักหกปืนอะไร ปืนนี้เหรอ ใช้ปืนนี้ดีกว่าอีก มาแล้ว อ่ะ ผมเป็นโหมด Ghost ปืนนี้ก็ อู้ก็ดีนะครับ เสียงดังไปไหมครับ ก็ไม่รู้นะครับ ก็ลดเสียงเองนะ โอ้ย ลองกูปืน โอ้ปืนโคตรดีเลยนะครับ ใครแบบนี้เดียวก็คือปืนนัดทีละนัดนะครับ โอ้ยเพิ่งปรับเป็น full screen โคตรเหี้ยเลย มี semi กับ auto นะครับ ขอใช้โชว์นิดหน่อยนะครับ ตายรอบนี้เดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปแล้วนะผมนะ โอ้ อ่ะนะครับ ประมาณนี้ครับผมนะ ส่วนฟังก์ชันเออ visible check อะไรต่างๆเนี่ย คือ คือเนี่ยไอ้พวกนี้นะอย่าช้าใช้นะครับ แนะนำ Aimbot ก็เอาแค่อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็ Esp เนี่ยก็เปิดแค่อันนี้กับอันนี้ หรือว่าจะเปิดอันนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่กันคนเลยครับผมนะ ส่วนนี้ก็สวัสดีครับนะครับ บ๊ายบายนะครับ สคริปต์ก็อยู่สคริปต์ฟรีเหมือนเดิมเลยครับผมนะ นะครับผมนะ บ๊ายบายนะครับผม